สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 16 17 18 19 เมษายนนะคะสวัสดีค่ะพี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่อเรนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อหนมใบครับ
ค่ะมาจากขายโขนไหนน้อง
ไก่โคโชจอมองครับ
น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
โคโนกองงับไตไงไปสมังครับ
โน้ตกองทัพไทยหรือเจ้าสำอางนะคะสำอางอายุกี่ปีคะน้อง
6 ปีครับ
ประมาณ6 ปีเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะคะชนมากี่ครั้งคะนี้
ไม่ครับ
ไม่แก่กล้องไม่ปอดัดพร้อมแจ้งเกิดที่เสาธงรอบนี้นะคะเนื้อว่าล่าสุดนี่วางน้องมากี่นาที
ครับ ว่างมาตามดิบครับ
30 นาทีวิชาทางชนน้องเขาประเภทในคะน้องตัวนี้
เรียวมัดขวัดต่อ
ถือว่าแทบจะครบเครื่องเรื่องวัวชนนะคะน้องเดินวัวกันวันกิโลคะนี้
ครับ 6 7 โล
6-7 โลเหลือมเบาเหลือมพ้นบางอย่าง
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วนะคะรอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์น้อง
100%
เต็มร้อยกันเลยวัวซัสบูกี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้องคิดว่า
100%แล้ว
ลอยแล้วเหมือนกันผอมหิ้วผอมแทงผอมปะทะนะคะถ้าเข้าเรชชนนิสกิจได้ขายนี้นะ
ครับผม ครับผม
ค่ะพร้อมกันเสมอนะคะให้น้องฝากทั้ง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ก็เป็นแหล่งใจแหล่งเชียร์ให้ปลาเชียร์นากับบ้างครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโน้ตกองทัพไทยหรือว่าสำอางนะคะคุณที่ทำการชนกันที่สนามชนโคเซาทงในรอบเดือนเมษายนชิงเงินรางวัลกันที่420,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาเบลขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ดีครับ